ส่งข้าวอาจารย์เฉลิมนะคะ ส่งข้าวอาจารย์เฉลิม มาวันนี้ก็จะเห็นหนุ่มๆทั้งหลายมาส่งข้าวอาจารย์เฉลิม อันนี้ข้าวใหม่ที่แม่ผอ.ทำนาเอง ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็มี สีเป็นข้าวกล้องนะคะ มีย่างหมูสามชั้น ขนาดนั้นเลยนะนี่ แล้วก็มีข้าวเจ้าสำหรับอาจารย์เฉลิม แล้วก็มีพะโล้ กระดูกอ่อนหมู แกงจืดสำหรับอาจารย์เฉลิม สำหรับอาจารย์ทุกท่านนะคะ มีอาจารย์เฉลิม อาจารย์เฉลิม 58 ผู้บ่าว ดูผู้บ่าวสินี่ 58 นะคะ ผู้บ่าวอาจารย์เฉลิม 58 อาจารย์เหรียญทอง 55 อาจารย์ไพฑูรย์หล่อกว่าเพื่อนเลย 52 เพราะอะไร ออกกำลังกาย ดูคนอายุยังไม่ถึง 40 เลย 40 เท่าไหร่นี่ 42 ไม่ออกกำลังกาย เห็นไหมคะ ก็เลยหล่อน้อยไปหน่อย หล่อน้อยไปหน่อย วันนี้ก็เลยเอาข้าวมาส่งอาจารย์เฉลิม หายดีหรือยัง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ไอ้ที่ปอดไอไอน่ะ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้ว
เออ อาจารย์เหรียญทอง มีปัญหาเรื่องบ้านก็ต้องอดทน โอกาสมาถึงแล้วเราค่อยสวมโอกาส อาจารย์ไพฑูรย์นี่มั่งคั่งกว่าเพื่อน ลูกจบปริญญาตรีหรือยังอาจารย์ไพฑูรย์ ยังอยู่สองคน สู้ๆ นั่นอาจารย์สยามเนี่ยผู้บ่าว เมียก็ยังไม่มี สร้างบ้านเป็นหลังได้เลยนะ แม่ ผอ. ออกช่วยค่าไฟ 5,000 บาท ตอนสร้าง ออกค่าแรงค่าไฟให้ 5,000 บาท ตอนสร้างบ้าน เดี๋ยวจะไปเยี่ยมถึงบ้านนะคะ เผ่าโซ่ กินให้อร่อยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมถึงห้องเลย เห็นหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> ค่ะ วันนี้ก็เลยเอาข้าวมาส่งอาจารย์เฉลิม หายดีหรือยัง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ไอ้ที่ปอดไอไอน่ะ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้ว
เออ อาจารย์เหรียญทอง มีปัญหาเรื่องบ้านก็ต้องอดทน โอกาสมาถึงแล้วเราค่อยสวมโอกาส อาจารย์ไพฑูรย์นี่มั่งคั่งกว่าเพื่อน ลูกจบปริญญาตรีหรือยังอาจารย์ไพฑูรย์ ยังอยู่สองคน สู้ๆ นั่นอาจารย์สยามเนี่ยผู้บ่าว เมียก็ยังไม่มี สร้างบ้านเป็นหลังได้เลยนะ แม่ ผอ. ออกช่วยค่าไฟ 5,000 บาท ตอนสร้าง ออกค่าแรงค่าไฟให้ 5,000 บาท ตอนสร้างบ้าน เดี๋ยวจะไปเยี่ยมถึงบ้านนะคะ เผ่าโซ่ กินให้อร่อยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมถึงห้องเลย เห็นหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> ค่ะ